พินแบทแมนมาแล้วครับ พบกับแบทแมนเล่นเกม แบทแมนครับ
หมามีฝนค่ะ
ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับแบทแมนเล่นเกมมาแล้วครับ จะมาเล่นเกม Minecraft ครับ
อี พี สองค่ะ วันนี้
เราจะมาเล่น
มี
one block ครับ แต่เราจะมาเล่นอันอะไร one block อันใหม่
one block อันใหม่เซิร์ฟเวอร์ใหม่
แต่ว่าเราแอบเล่นไปนิดหน่อยแล้วใช่ไหม
เราจะมาเล่นกับใครครับวันนี้
กับพี่มาวินฮะ
พี่มาพี่มาวินช่องอะไร
ช่องอะไรไม่รู้
ช่องน้องมาวินครอบครัวโตวอไป
พี่มาวินเห็นไหม
subscribe ดูได้นะคะ
แล้วทำไมหนูเออหนูไม่ชอบหน้าจอเนี้ยมันมันบังคับตัวยากมากเลยครับ
อ่าเดี๋ยวเอากลับคืนก่อน ได้แล้ว
ค่อยถนัดขึ้นหน่อย แต่ว่าจริงๆแบทแมนแอบเล่นไปนิดหน่อยแล้วนะครับ แล้วก็พี่มาน้อง
ก็คือคลิปนี้จะให้พี่มาวินมาสอนน้องแบทแมนเล่นให้เก่งขึ้น
พี่มาวิน หนูรู้แล้วหนูแอบไปเล่นมา
ครับอย่าขยับตัวครับ
ขอโทษขอรออะบอครับ
นอนเล่นแบบเมื่อกี้มันจะไม่มีเสียงดัง
ไม่เสียงดังนะครับ
อืม
เนี่ยหนูมีเกาะด้วยครับ เอ้ย
ถ้าอะไรไม่เข้าใจถามพี่มาวินได้เลยครับ
โอเคครับ ต่อบล็อก
ประมาณสิบห้านาทีแบทก็ปิดคลิปนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้หนึ่งนาทีแล้ว เย้หนูขโมยของ
คลิปนี้จะมาทำอะไรกับพี่มาวินบ้างครับ
มาทำเอิมทำให้พื้นที่เยอะกว่าตอน อี พี หนึ่ง อีพี
ไม่
หนึ่ง
อี พี หนึ่งไม่เกี่ยวไม่เพราะว่าอยู่กันคนละเซิร์ฟไม่ไม่ใช่เซิร์ฟเวอร์เดียวกันอันนี้เซิร์ฟเวอร์ใหม่ อันนี้พี่มาวินสอน สอนสร้างเซิร์ฟเวอร์ใหม่ ถามพี่มาวินให้ตอบมั้งดิ
อ๋อหนูก็คิดไม่ออก
พี่มาวินคุยกับน้องแบทได้นะครับ พี่มาวินก็เล่นเกม Minecraft ด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูไปไปชมได้นะคะ พี่มาวินเล่นเกม Minecraft กับอะไรนะครับ
กับ Roblox
ไม่พี่มาวินยังไม่ได้ยังไม่เคยลง Roblox อีกเกมหนึ่งที่เป็นเกมฟุตบอลนะพี่มาวินบอกเพื่อนๆสิคะ
เกม เอฟ ซี Mobile ครับผม
อืม ถ้าใครชอบดูไปชมได้เลยนะคะ
ไปชมได้เลยนะคะรอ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 อับบอ
ครับ แล้วพี่มาวินมีตัวละคร Roblox ไหมคะ
มีมีครับ
อ่าเดี๋ยววันหลังมาเล่นกันนะครับ
เล่น Roblox กันค่ะอ๋อ
น้องแบทเล่นกับพี่มาวินไปนะไม่ได้ไปทำอะไรอื่น
โอเคค่ะ
คุยไปเลยคุยไปด้วย
แต่โอเดี๋ยวไปหาบล็อกเหล็กก่อนนะ พื้น
ไปเดินข้างๆพี่มาวินให้
พื้นที่เริ่มเยอะ
ให้เห็นตัวพี่มาวินบ้างสิครับ
โอ้เดี๋ยวหนูหาพื้นที่ปลูกผักก่อน
เดินไปให้เพื่อนๆเห็นตัวพี่มาวินหน่อยสิว่าแต่งตัวหล่อไหมเรายังแต่งตัวไม่เป็น
เดี๋ยวหนูหาพื้นที่ แต่งเขา หนูแต่งเป็นเมื่อกี้หนูแต่งเป็นอเล็กซ์
ไหนพี่มาวินอยู่ไหนเดินไปหาพี่มาวินให้หน่อย
เดี๋ยวดูขอขุดบล็อกนี้ก่อนเพราะบล็อกนี้คือบล็อกที่หนูต้องการหนูต้องการบล็อกนี้อยู่สามบล็อก หนูจะเอาไปคราฟ
แบทแมนพยายามจะขยับตรงจอเสียงมันจะดังกึกเข้าไปใน คลิป นั่นไงพี่มาวิน
นี่มาขอเอ้ย
แต่งตัวเท่มาก เอาไปเป็นไรอ่ะ
โดนไฟ
อ๋อแล้วจะเดินเข้าไปในไฟ
พอมันตายแล้วของมันจะไม่หายเลยเรื่องมันก็ไม่หายด้วย
แล้วจะทำให้ตายทำไมล่ะครับอ๋อ ตายหมดแล้วน่ะ
สมมติแบบไม่ของอยู่ไหนนะใช่ปะ ไปตายไปก็ยังได้ของ แล้วก็ได้เลเวลด้วยมาขุดตรงนี้กัน
น้องแบทแมนขุดตรงนี้แล้วก็ได้ครับ
ต้องการบล็อกเหล็ก อยู่สามอัน
เอาไปทำอะไรครับ
โอเคครับครับ
คราฟคืออะไรครับ
คือผสมบล็อกครับ
อ๋อ
เอ้ยหนูเจอแมงมุม
ฆ่าได้ไหมแมงมุม
ฆ่าได้ เจอแมงมุมหนูฆ่า
แล้วถ้าเราฆ่าจะได้อะไรครับ
ไม่รู้ครับ หนูได้ใยแมงมุมมาครับ
มาทำอะไรได้
แล้วหนูก็ทิ้งอ่ะ หนูก็ทิ้งเป็น
เป็นแค่สิบห้านาทีนะ
นี่หนูทิ้ง ทิ้งไว้ตรงที่ขุดบล็อกดีกว่า นี่ไงตรงที่ขุดบล็อก ได้ไก่ทอด โอ
แบทแมนมาช่วยพี่ขุดตรงนี้หน่อย
โอเค
ช่วยกันขุด
โอ เย่ได้บล็อกเหล็กมา ไม่ใช่เหล็กสิ
แบทแมนมาเก็บของตรงนี้ด้วยนะครับ
เก็บ
แต่เวลาพี่มาวินพูดอะไรต้องตอบพี่เขาด้วย
โอเคครับ เอาเก็บ เอ่อเห็ด กับ เนื้อแล้วก็เห็ดสอง แล้วก็อันนี้ด้วย นี่ ดา มีอะไรให้ เราเออให้เราครับไหม อันนี้ไม่มี ของเยอะ เลย
แมนขุดตรงนี้เลย ขุด อุ๊ย
เออกดอ้าวกดผิด เออไม้หักแล้วครับ เอ่อไม่มีอะไรให้ครับ งั้นก็ดูที่ก่อน
ไปเอาไม้ในกล่องก็ได้ครับแบทแมน
ว่ามีสามอัน อันนี้แล้วก็อันนี้เก็บเอาไว้ สร้างพื้นที่อุ้ย ลืมลืมลืม ใส่นี่ เอ่อสร้างพื้นที่ อืม เดี๋ยวครับเอา อะไรในตู้ก่อน อืมไม่มี อันนี้แตงโมเปิ้ลด้วย โอเค ขอบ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  มีเสียงกินด้วย ไป ทำพื้นที่ต่ออุ้ยจุดไฟ อะไรอีกเนี่ย ติดต้น ติดต้นเหรอครับ เอาต้นไม้มันเกิด ดัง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  อูตก ข้าว มีที่ปลูกไหมตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มีให้ปอเราก็ปลูก เออเอาอะไรทำอะไรดี ขุด หญ้าตรงนี้ออกก่อน ตอนแรกมันไม่ค่อยมีธรรมชาติเท่าไหร่ โอ้ยได้แอปเปิลมาครับ กินหน่อย หนูไม่ค่อยได้ยินเสียงพี่มา ฮัลโหลครับ อาจจะมีแอปเปิลตกตามต้นไม้บ้าง ที่เห็นมันตกครับ ไม่มีแอปเปิลตก ขุดมาไปเรื่อยๆ ขุดบล็อกขุดบล็อกขุดบล็อกครับ เอาบล็อกนี้ ใส่ของก่อน เอาบล็อกไปใส่ของก่อนดีกว่า อัน นี้ไปใส่ แล้วก็ไปครับ นี่บล็อกไม้เหรอถึงจะทำประตูได้
แบทแมนฮัลโหล
อะไร ฮัลโหลครับ
แบทแมนมาสร้างบ้านเลยก็ได้
สร้างบ้านเหรอ
เอ่
มีอุปกรณ์ครบที่จะสร้างบ้านแล้วเหรอครับ
อ
เฮ้ย
หนู
หรือจะให้พี่สร้างก็ได้
ทำไมของ ของที่ได้มานี่คือได้มาจากการขุดเหรอ มาแบท แบทแมน
อื
ของที่ได้มามามาจากไหนอะ
ม จากการขุดครับ
น้องแบทต้องอย่าขยับจอบ่อยมันจะดังกึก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 เข้าไปใน
ขอตอบคลิปก่อนได้ไหมครับ แล้วดิ้งดิ้งดิ้ง
มาแล้วน้องแบทมาแล้วอัดต่อครับ แบทแมนก็สร้างบ้านเลย สร้างบ้านได้เสร็จแล้วจะปิดคลิปครับ
มามามา สร้างบ้าน ขี้เกียจสร้างบ้าน
แบทแมนมาสร้างบ้านเลย
ไม่ มันไม่ เนี่ยไอ้บ้าน
สร้างตรงไหนอันนี้สร้างต่อจากพี่มาวินเลย
ไหน
ช่วยกันสร้าง
เออหนูคิดออกคิดยังไม่ออก เนี่ย อุ้ยกดผิด เดี๋ยวหนูไป คราฟประตูก่อน
เดี๋ยวสร้างบ้านไปเป็น อี พี อี พี สามก็ได้
ปอบอันไหน
สร้างบ้าน
เย่หนูได้ประตูมาสามอัน
เดี๋ยวอีพี
เปล่า
สามค่อยมาเริ่มสร้างบ้าน อี พี นี้ก็เก็บของไว้ก่อนก็ได้ครับ
ไปเก็บของก่อน
อืมเก็บของให้ได้เยอะๆก่อน
ไม่ใช่หนูหมายถึงว่าหนูเก็บของในตัวหนูไปเข้าใน ตู้เซฟสลิงกิ้ง อ๋อ แล้วก็ไปช่วยพี่มาวินบ้านครับ อุ้ยกดผิดอีกแล้ว หมด โอ้ สร้างไปเยอะมากเลย จนไม่ค่อยมีบล็อก เดี๋ยวผม เอา บล็อกให้ครับ
ต้องใช้ประตูครับน้องแบทแมนเอาเอาแบบนี้ไปเลยเท่ๆอุ๊ย
อืม Easy
แบทแมนกับตีพี่นะ แบทแมนอย่าเอาน้ำมาใส่อย่าน้ำมาวาง
เอาใส่น้ำคืนไม่ได้อะไร ไฟดับอะ ตรงเนี้ยไฟมันดับ เฮ้ย เฮ้ยได้ที่ฟาร์มของจริง ผมมีวิธีฟาร์มแล้วครับ ฟาร์มข้าวครับ ถ้าข้าวมันโตเยอะแล้วก็เอาน้ำมาใส่แล้วมันจะเก็บฟาร์มให้เรา ถึง สิบหกนาทีแล้ว เดี๋ยวที่ฟาร์มข้าวของจริงเลย มีฟาร์มข้าวให้เราด้วย ได้เมล็ดข้าวมาด้วยครับ
แบทแมนอย่าวางน้ำ
มันฟาร์ม
ข้าวพังหมดเลย
<laughs> สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดไลค์ไม่รู้ครับ บุยบุย